ฉะนั้นพี่น้องฮะผมว่าประเทศไทยเนี่ยต้องการนักกีฬาเหมือนอย่างสาวสวยเก่งสู้ที่ผมกำลังจะพูดถึง ไม่นานมานี้ครับแชมป์แล้วก็สาวสวยวงการกีฬาไทยถูกเชิญให้ไปพูดเป็น inspirational speaker หรือว่านักพูดสร้างแรงบันดาลใจให้กับทางด้านของ Minor Food นะครับเจ้าของธุรกิจอย่างไอติม Swensen's แล้วก็ The Pizza Company นักกีฬาสาวคนนี้ บอกเลยครับว่าไม่ธรรมดาเธอรักประเทศไทยจริงๆแล้วเธอรักตัวเองแล้วเธอรักพวกพ้อง เธอคนนี้เคยไปเล่นลีกที่ต่างประเทศและเจ้าของเป็นคน mafia แล้ว mafia ไม่เคยทำอะไรตามเหตุผล mafia ทำตามอารมณ์สัญญาที่เซ็นไว้เป็นแค่กระดาษใครเล่นไม่ดีส่งกลับบ้าน แต่กัปตันคนนี้สู้ให้กับทีมชาติไทยได้อย่างน่าประทับใจเดี๋ยวผมจะเล่า Shot เด็ดของแคปตันกิฟต์วิลาวัณย์อภิญญาพงศ์ ตอนนั้นกัปตันกิฟต์เล่นอยู่ที่อาเซอร์ไบจันฮะซึ่ง รายได้ดีมากเพราะว่าเจ้าของทีมนี่เป็น mafia นะฮะแล้วก็ใช้กีฬามาเหมือนเกมอะเล่นพนันมันทุกช็อตแต่อะไรที่มันดีเกินไปเนี่ยมันก็จะน่ากลัวนะฮะ มันเริ่มมีสัญญาณตอนที่ว่าใครเล่นไม่ดีเนี่ยเจ้าของทีมจะฉีกสัญญาส่งกลับบ้านทันทีคือปกติเวลาเราเซ็นกันปีหนึ่งถูกไหมฮะจะเล่นดีหรือไม่ดีหลังจบปีก็ว่ากันแต่เจ้าของคนนี้สมมุติเซ็นกัน1ปีแต่เล่นไปแค่3เดือนเอ้ยไม่พอใจวันนี้เล่นไม่ดีทำให้ฉันเสียตังค์จ่ายแค่3เดือนอีก9เดือนฉีกสัญญาทิ้งเลยแล้วมันเริ่มจากนักกีฬาบราซิลครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย7สาวนักวอลเลย์ไทยถูกดึงไปร่วมทีมในอาเซอร์ไบจันนะครับเมื่อมีข่าวว่า1ใน7ของสาวไทยเนี่ยอาจจะถูกส่งกลับประเทศเพราะว่าเจ้าของไม่พอใจแคปตันกิฟต์ ฉลาดมากฮะ เธอคิดว่าถ้ามันสามารถเกิดขึ้นกับเราคนหนึ่งได้ เท่ากับว่ามันสามารถจะเกิดกับเราทุกคนได้ ก็เลยเรียกสาวๆทั้ง7คนมาแล้วพูดบอกว่ารวมกันเราอยู่แยกกันเราได้นะครับหลังจากได้ข้อสรุปเนี่ย คุณกิฟต์ขอนัดเจอกับเจ้าของทีม mafia ในใจก็กลัวฮะแต่เมื่อเจอกับสิ่งที่กลัวแล้ว ต้องเผชิญกับมันไม่ใช่หนีมันก่อนกัปตันกิฟต์ พูดสั้นๆว่าถ้าคุณกะจะส่งหนึ่งในผู้เล่นของเราก่อนสัญญาจะหมดถ้าคุณแตะต้อง1ใน7ของสาวไทยต่อให้จะเป็นแค่คนเดียวถ้าคุณส่งคนเดียวกลับเราจะออกจากทีมทั้ง7คนเลย ก็แน่นอนแล้วครับเจ้าของตกใจ เจ้าของด่าเจ้าของว่าแต่สุดท้ายความมุ่งมั่นฮะเจ้าของยอมสาวไทยครับ พี่น้องฮะบทเรียนนี้ถ้านักกีฬา 7 คนเนี่ยสามารถสร้างความแตกต่างเจรจาชนะผู้บริหาร mafia สาย dark สุดดำได้ถ้าผู้ใหญ่ในไทยเนี่ยจับมือกันเพื่อชาติมากกว่าแค่แสงบวกประโยชน์ส่วนตัวทั้งโลกจะกลัวเรากว่านี้แน่นอน